ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ยะรันเนอร์ ตอนนี้เราก็มาที่งาน พัทยามาราธอนระยะ สี่สิบสอง กิโล ตอนนี้ก็เวลาประมาณใกล้ตีสาม ก็กำลังจะเดินเข้างาน มีทางเข้าบล็อก A B C D E นะ ก็ เดี๋ยวเข้าไปเตรียมตัวก่อน ครับ
ของท่านค่ะ
ก็เดี๋ยวปล่อยตัวกันตีสามครึ่ง
นักกีฬาที่เดินทางมาถึงแล้วเดินเลี้ยวซ้ายเข้างานและตรงไป
ตอนนี้ก็ นักวิ่งเริ่มมา
เพื่อเช็คอินและฝากสัมภาระของท่านค่ะ นักกีฬาที่เดินทางมาถึงแล้ว เดินเลี้ยวซ้ายเข้างานและตรงไปเพื่อเช็คอินและฝากสัมภาระของท่านค่ะ นักกีฬาที่เดินทางมาถึงแล้ว เดินเลี้ยวซ้าย
เอาพี่หน่อย
ฝากกระเป๋าเดินตรง
ไม้เบอร์สี่ครับ
ขอเต็มเต็ม
มาหอมมาเต็มเต็ม
ขอเต็มเต็มหน่อยขอเต็มเต็ม
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าสู่บล็อกสตาร์ท
หอมเลยหอมเลยเปลี่ยนไม้ได้ไหม
เวลามันได้ใช่ไหมครับพี่
โอเคตอนนี้กี่โมงแล้ว
บล็อก E เลย
โอเคครับพวกเราครับยี่สิบนาทีวันนี้เราจะสตาร์ทด้วย สองพันห้าร้อย คน
ครับ
ตอนตีสามสามสิบ
อ่าฮะ
แล้วเราก็จะยินดีต้อนรับนักวิ่งคนสุดท้ายตอน สิบโมงสามสิบนาที
ครับผม
ไม่ต้องห่วงนะครับใครที่ไม่จบนะครับเรามีรถจำนวนทั้งหมดเกือบสามสิบสองคัน standby ทุกๆจุดทั่วแลเมืองพัทยา
ดู ครับผมครับผม
กรุณาถ้าไม่ไหวก็ขึ้น
อ่า
รถของเรา
ไม่ไหวอย่าฝืน
นะครับเดี๋ยวไปดูสะพายรถเราเรียกว่ารถเกือบจะจบ
ครับ
ครับผม
almost finish
นะรถชื่อรถจะมี
ตอนนี้นักวิ่งก็มากันเต็มบล็อกแล้ว ตอนนี้ก็เปิดบล็อกขยับ ปล่อยตัวแล้วนะ แต่ว่าคนยังเยอะ
สองพันห้าร้อยคน สองพันห้าร้อยคนขอเสียงดังๆหน่อย
สองพันห้าร้อยคน
ไปแล้วสองพันห้าร้อยคนนะครับแล้วก็เดี๋ยวตีห้าสิบนาทีเรามีอีก ห้าพัน คนขอเสียงหน่อย
อ๋อห้าพันคนเลยเหรอ
ปีหน้าจะเป็นทีมวงนะครับเป็นจาโรเล็กหลังตัวเลย
สู้ๆค่ะทุกคนค่ะ
อ้าว คุณเน่คุณโซเฟียคุณสุนเตอร์ขอบคุณด้วยใครเป็นผู้ใหญ่ใจดีของเราคุณขอบคุณเลย
ค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะทุกทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานของเราในวันนี้นะคะขอบคุณท่านกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยาค่ะ
ขอขอบคุณคุณธวัชชัยศรีทองท่านผู้ว่าการจังหวัดชลบุรีค่ะ
ท่านธีรพงษ์เอี่ยมลำเนานะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทกลางปีตอนลี
และนะคะขอบคุณคุณเทวันทิวารีบริษัทสารฟาร์มการฟาร์มจำกัดค่ะ
พลตำรวจตรีณัฐวุฒินะคะสุวรรณละอองค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่สอง
อ่า
พันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ผู้กำกับสภ.เมืองพัทยาค่ะ
ค่ะ ท่านณัฐพัฒน์สุกิตานนท์นะคะผู้อำนวยการกองส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คุณมาโนชหนองใหญ่ท่านรองนายกเมืองพัทยาค่ะ
เรือตรีปราโมททัพทิมปลัดเมืองพัทยานะคะ
เอาละครับตอนนี้นะครับ
กิโลเมตรกิโลเมตรแรก อันนี้ก็ ชายหาดยามค่ำคืน Pacer หกชั่วโมงครึ่งอยู่ข้างหน้า มองไป ข้างหน้า pacer หกชั่วโมง ทำแบบเป็นลูกค้าหกชั่วโมงได้ อ่า อันนี้ ร้านข้างๆเขาก็มาเชียร์เรานะ ตอนนี้ก็เวลาตีสี่ เขายังไม่นอนเขาก็มาเชียร์เรา บรรยากาศเมืองพัทยา ที่กองเชียร์ข้างหน้า เสียเลย เราจะถึง โค้ง Walking Street ข้างหน้า นักท่องเที่ยวก็เชียร์เราเนาะ ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้ว นอนไม่หลับ เหนื่อย ไป มีกองเชียร์ Walking Street แล้วเราก็จะเจอเนินซึม ขึ้นเนินลูกนี้ ตอนนี้เรานำ pacer ชั่วโมงมาหน่อยนึง เดี๋ยวเขาก็ต้องมาเก็บเราแน่ๆ สีสันเมืองพัทยา มีกองเชียร์เด็กๆอยู่ ตรงนี้ ตอนนี้ เราขอใช้บริการ pacer ห้าสามศูนย์ โอ้ยเหนื่อย กำลังจะขึ้นเนิน เจอ station แล้ว กองเชียร์เด็กๆ ข้างหน้ามีสปอนเซอร์ มีสปอนเซอร์อีก
เกลือแร่ครับเกลือแร่ครับ
สปอนเซอร์ ตอนนี้เราก็ มาใช้บริการ pacer ห้าสามศูนย์เราจะใช้จนกว่าเราจะหมดแรงนะครับ ตอนนี้กิโลเมตรที่เจ็ด เจ็ดกิโล ตอนนี้ได้เจ็ดกิโลฝ่า เข้าสู่กิโลเมตรที่แปด กินน้ำหน่อย ตอนนี้ผ่านมาแล้ว กิโลที่สิบสอง มีเนินนิดหน่อยเริ่มเดินแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องจ็อกต่อ pacer ห้าสามศูนย์ หนีเราไปนู่นแล้วไปต่อ กิโลเมตรที่สิบสองอ่ะ กองเชียร์ก็คึกคัก กิโลเมตรสิบสองละ นี่ครับ กลุ่มอีลิทกลับตัวมาแล้ว ก็ผ่านมากิโลที่สิบห้าแล้ว กิโลที่สิบห้าแล้วครับ มี checkpoint ข้างหน้า ตอนนี้ก็กิโลเมตรที่สิบแปด ก็กลับตัวกันมายี่สิบเอ็ดกิโลวิ่งสวนแต่เพิ่งมาเยอะ ก็ยังลงเนินไปเรื่อยๆจะวิ่งได้สิบสิบเจ็ดกิโลครึ่ง ถึงยี่สิบกว่ากิโล ไปต่อ
หนูจะตั้งหนูจะเข้าพร้อมสวีเปอร์ค่ะ
ตอนนี้เรา เราเคยเจอกันที่เขาค้อนะครับ
ชื่อใครค่ะขอคอน้องเบลค่ะ เบลซูรา
เปียสุราษฎร์นะครับมาจากสุราษฎร์ผมมาจากฉะเชิงเทรานะ
yes จริงเหรอคะ
<laughs> อยู่ใกล้ๆ
ของพี่จากช่องไหนคะ
ฉะเชิงเทรา หืม
ของพี่
ตอนนี้ยังยังยังไม่ยังงงๆกับชื่อช่องตัวเองอยู่
ยังไม่ได้ตัดยังไม่ตัด ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ทีแรกก็จะเป็น ชื่อชื่อพิยะแล้วกันชื่อตัวเองแหละ
พี่ยะพี่ยะค่ะพี่ยะ
พิยะพิยะพิยะรันนิ่งจบไปบางทีนึกไม่ออกชื่อตัวเองแหละจบไป
ใช่ หรือว่า ของหนูก็มีนะคะแต่หนูไม่ถ่ายแล้วค่ะเหนื่อยค่ะ
<laughs> เหนื่อย
หนูไม่ไหวแล้วค่ะ
<laughs> ป่ะตอนนี้เรา
เจอกันค่ะวิ่งวิ่งกับเจเบลค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปสู่ทางลอดพัทยากลาง
ลงอุโมงค์ลงอุโมงค์
ลงใต้อุโมงค์ข้างหน้า
โอ้ย
เอาวิ่งครับ
เหนื่อยเลยค่ะบอกตรงว่าเนี่ยนี่แต่ว่าจะไปเอาเสื้อ เอ เอ็ม นะคะเนี่ย
ฮะ
เอาเสื้อสีแดงเพราะว่ามันมีสองร้อยตัว
โอเค
ปีที่แล้วได้ เอ ที เอ็ม ไปแล้วเราจะเอาปีนี้ก็เอาเสื้อสีแดง
โอเค <laughs> ไปเดี๋ยวไปด้วยกันนี่แหละ
เราไม่จบค่ะว่าเราจะไปเอาสีแดง
ฮะ เสื้อสวย
ใช่เสื้อสวยเลยเด่นมากสีแดง
<laughs> ไป เรากำลังจะไปสู่ ทางลอดพัทยากลางนะครับ กิโลเมตรที่เท่าไหร่เนี่ย กิโลเมตรที่สิบเก้า ใช้เวลาสักหกชั่วโมงครึ่ง ทางลอดพัทยากลาง จะวิ่งกลับตัวไปเยอะละ นี่ฮะ ใต้อุโมงค์ จะวิ่งกลับตัวกันมา เจเซอร์ห้าหนึ่งห้า ไป ต่อ
ไปถ้าตัวเองเราวิ่งตามห้าชั่วโมงครึ่งแล้วเราก็เลยเป็นอย่างนี้เลยค่ะ วู้กับเจอแน่นอน
มาแล้ว เราจะเต้นกันตลอดทางนะ
ว้าวว้าว
ก็ตอนนี้เราก็จะใช้บริการหกชั่วโมงครึ่งแบบสบายๆดีกว่าเนอะ ไม่รู้จะวิ่งให้ทรมานทำไมไปสบายๆดีกว่า ไป ไปครับ กลับตัวกิโลเมตรที่ยี่สิบ ยี่สิบพอดี ตอนนี้เราก็มากับ pacer หกชั่วโมงครึ่ง มาจุดกลับตัวแต่เราไม่กลับใจเรายังไปต่อ ไปไปไปข้างหน้ามีไอติม ไป กลับตัวกลับตัวกลับตัว ไอติมไอติมไอติม ไอติมอยู่ข้างหน้า กิโลเมตรที่ ยี่สิบ เย้ โอ้ ไป เราไปดูไอติมกันก่อนอยู่ข้างหน้า โอ้ยเกลือแร่ เฮ้ยมีโค้กกินโค้กดีกว่า มีโค้กมีโค้ก ขอกินโค้กหน่อย ขอกินโค้กหน่อย ไปได้โค้กอะ ข้างหน้ามีไอติมแตงโม
สู้นะพี่
โอ้โห หน้า ดี เอ็น เอฟ ตรงนี้เหลือเกิน
ใส่แก้วได้นะคะ
ดี เอ็น เอฟ ตรงนี้เลยได้ไหม
ใส่แก้วได้นะคะ มาร์ชเมลโล่บ๊วย
มัดเมลโล่ขนม แต่ ไฮไลท์เราคือไอติม ขอกล้วยไปสักอันหนึ่ง
ครับผมหวานเย็นชื่นใจครับเลือกเลยครับเลือกเลยครับ
นี่ครับไอติมครับ
แตงโมโคล่าอมเปรี้ยวมีนะครับโคล่าครับโคล่าสีแดงนะครับ
ได้ละ ไอติม ไปต่อ อันนี้กิโลเมตรที่ยี่สิบเอ็ด ก็กำลังวิ่งย้อนกลับไปนะ ลงเนินก่อน แล้วก็จะไปขึ้นเนินซึม โรลลิ่งอีก ประมาณสิบกิโล อ่ะ นะ เฮ้ cut off มาแล้ว cut off มาแล้ว นะปิดถนนมาแล้ว ส่วนเราถึงกิโลเมตรที่ กิโลเมตรที่ยี่สิบสองละ ได้ยี่สิบสองกิโล cut off ห่างจากเราหนึ่งชั่วโมง เราไปกินน้ำข้างหน้า ของเรา pacer หกชั่วโมงอยู่ข้างหลัง อ่ะ รู้สึกว่า กองเชียร์ซุ้มนี้จะเสียงดังเป็นพิเศษนะ พี่จะไม่กลับมาแล้วนะ บ๊ายบาย พี่จะไม่กลับมาแล้ว ไป ไปกันต่อ เนื้ออ่าตอนนี้เรามาถึงกิโลเมตรที่สามสิบ หาดจอมเทียนแล้วครับ ร้อยเมตร checkpoint กิโลที่สามสิบ ข้างหลัง เพื่อนๆเราก็มากัน เยอะอยู่ pacer หกสามศูนย์อยู่ข้างหลัง นี่บรรยากาศ หาดจอมเทียน เดี๋ยวเราต้องกลับไปขึ้นเขา ไปฝั่งนู้นลงหาดอีกรอบนึง เหลืออีกสิบสองกิโล ถ้ายัง jog ได้ก็หกสามศูนย์น่าจะได้ เอาสักหกสามศูนย์ ถ้าได้ นี้เรามาอยู่ โค้งสุดท้ายแล้วกิโลเมตรที่สามสิบแปด ชายหาดพัทยา อีกสี่กิโล ชายหาดพัทยา หลังเทอร์มินอล ก็ เดี๋ยวจะจบแล้วอีกแป๊บเดียว ครับ เดี๋ยวเราก็จะแซงหกชั่วโมงครึ่งไปหน่อย โอเค ไปต่อใกล้แล้ว สามโลสุดท้ายจ้า สามโลสุดท้ายจ้า ไป สามโล ตอนนี้กิโลเมตรสุดท้าย ขึ้นเนินยาวๆ เดี๋ยวเราก็จะจอกลง กิโลสุดท้ายแล้วไป เข้าเส้นชัยแล้วอยู่ข้างหน้า ครับ
ผมมาชอบมากเลยนะนักวิ่งอยู่อยู่ท่านหนึ่งพี่คนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราต่อก่อนต้อนรับนักวิ่งก่อนนะครับ
ไป
ยินดีด้วยนะครับเย้ มองกล้องมองกล้อง
เข้าเส้นชัยแล้ว
มีนักวิ่งท่านหนึ่งวิ่งเข้าเส้นชัย
ยังไง
มือหนึ่งกำน้ำเปล่ามือขวามือซ้ายกำน้ำมันมวย
ครับผม
ผมนี่ลุ้นใจจะขาด
ทำไม
อย่ายกซ้ายขึ้นดื่มนะ ครับผม
คือเขาเรียกว่าบางทีเนี่ยพอเข้ามาแล้วมันผิดพลาดได้
มา มันผิดพลาดกันได้
ดื่มน้ำมันมวยไปซะอย่างนั้น
น้ำเปล่าอยู่ขวา น้ำมันมวยอยู่ซ้าย
ครับผมเข้าร่นดีๆ
เข้าเส้น เข้าเส้นชัยมา
เข้ามาแล้วตั้งสติให้ดีครับยินดีด้วยครับ นี่นะครับอีกหนึ่งท่านนะครับโอ้โหนี่ วิ่งไปไลฟ์สดไปนะครับตอนนี้ ยินดีด้วย
จบแล้วครับ
บอกตรงนี้นะครับว่าช่วง
เดี๋ยวไปรับเหรียญรับเสื้อกัน
ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนี่ค่อนข้างเข้มข้นมากๆนะฮะ